พี่หนูเห็นจริงๆ หนูอุ้ย
Eu tô sentindo um vento gelado vindo aí de dentro aí, cara.
Opa, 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 opa.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีการพบศพชายคนหนึ่ง นอนเสียชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ผู้เสียชีวิตไม่มีญาติพี่น้อง ดังนั้นเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าสุยามะ จึงอาสาเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของงานศพ ซึ่งก่อนที่จะเสียชีวิต ชายคนดังกล่าวก็บอกกับสุยามะว่า เขาเห็นผู้หญิงนิรนามอยู่ในห้องของเขา และยังบอกอีกว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการจะฆ่าเขา สุยามะคิดว่าเพื่อนของเขานั้นคงจะป่วยอาจจะมีอาการทางจิตอะไรแบบนั้น จึงแนะนำให้ไปหาหมอ แต่ชายคนที่เสียชีวิตก็บอกว่า หากไม่เชื่อจะนำหลักฐานมาให้ดู แล้วสุดท้ายเขาก็ขาดการติดต่อไป จนสุยามะสงสัยและไปหาเขา แล้วก็พบว่าชายคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และยังพบกับกล้องวิดีโอตกอยู่ข้างๆร่างของผู้ตาย ทีมงานได้รับวิดีโอนี้มาจากสุยามะมาอีกต่อหนึ่งนะครับ จึงได้ทำการเปิดดูเพื่อหาข้อสันนิษฐาน โดยในวิดีโอนั้นถ่ายไปที่โต๊ะเครื่องแป้งภายในห้อง จากนั้นไม่นานรูปร่างของผู้หญิงผิวซีด หน้าขาวผมยาวก็ปรากฏขึ้นในกระจกอย่างชัดเจน ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป ทีมงานต่างขนหัวลุกแล้วเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปอาจจะเป็นวิญญาณที่ผู้ตายนั้นเคยอ้างถึง ยังไงแล้วสุดท้ายเรื่องนี้ก็คงต้องตรวจสอบกันต่อไป
カメラには男性 A 氏が語る部屋に幽霊がいる証拠が記録されています。しかし、撮影されているものはすべて同じ画角によるものです。
คุณแอดและคุณโอ ในคืนนี้พวกเขาได้ collab กับทีมงานจินนี่เร็กโทเพื่อเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านร้างที่เคยมีประวัติหลอน ระหว่างที่สำรวจนั้นก็เจอเข้ากับสิ่งแปลกๆ ทั้งผ้าสามสีที่ผูกรอบต้นไม้เอาไว้ รวมไปถึงสบายไทยที่มันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ได้ แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าแถวนี้ต้องมี something นะครับ สาวสวยอย่างคุณดาด้าซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงาน ก็บอกว่าเธอเห็นรูปร่างอะไรบางอย่างอยู่ไกลๆ คิดว่าอาจจะเป็นผีที่อยู่แถวนั้น ที่พยายามจะสื่อสารเข้ามา
เฮ้ย
อุ้ย
มีชุดไทยด้วยนี่ ตุนเข้ามาดาด้าเข้ามา
หนูรู้สึกเลยว่าตรงเนี้ยน่าจะอาจจะมีคนเสียชีวิต ต้องมีประวัติอะไรสักอย่างหนึ่งเขาถึงมีการมาไว้ตรงนี้ค่ะพวงมาลัยเยอะมากๆเลยนะคะพี่ โอ้เมื่อกี้หนู
นี่เราดาด้าพูดอย่างนี้
คือ พี่หนูเห็นจริงๆ หนูอุ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมพี่
น้องเขามีสัมผัสที่6นะครับนี่บอกตรงๆเลย
เพื่อพิสูจน์ในเรื่องนี้ คุณดาด้าจึงตัดสินใจสวมสบายผืนที่พบ หวังจะใช้วิธีแบบโบราณในการติดต่อกับดวงวิญญาณ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีเสียงของร่วงหล่นลงมาทำให้บรรยากาศตอนนี้น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิม วิธีการติดต่อกับสิ่งเหนือธรรมชาติของพวกเขา คือการให้คุณดาด้ารำเพื่อติดต่อกับดวงวิญญาณ แต่ขณะที่รำอยู่นั้น ดวงตาของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป ตาดูแข็งราวกับถูกบางสิ่งเข้าสิง หลังจากรำไปสักพัก เธอก็เป็นลมทรุดตัวลงไปกับพื้น จนคนที่เหลือต้องเข้าไปช่วย
เฮ้ย
อุ้ย
เหมือนมีอะไรร่วง
เสียงอะไรร่วงอีกแล้วพี่แฮก
เอาแล้ว
ตั้งแต่เราเริ่ม
ทำไมตาดาด้าเปลี่ยนไปวะ
ไม่ไหวบอกได้นะพี่ ไหวไหมพี่ เฮ้ย เฮ้ยแคท
อุ้ย พี่แฮกหนูรู้สึกไม่ไหว
บอล
เฮ้ย
หมุนบอลเรียกมาไหมบอลเรียก
และเมื่อได้สติกลับมา เธอก็เริ่มเล่าว่า ในตอนแรกก็ยังรำไปปกติ แต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย เอาจริงสิ่งที่พวกเขาทำก็ถือว่าแรงกันอยู่นะครับ คนทั่วไปก็คงไม่มีใครกล้ายุ่งกับสิ่งเหล่านั้น ที่ไปพบเจอในสถานที่แบบนี้ คลิปนี้คือหนึ่งในตอนที่เดนิสนักล่าท้าผีชื่อดังชาวรัสเซียต้องกลับมาทำภารกิจในบ้านหลังเดิมที่เขาเคยเข้ามาปราบผีแล้วหลายครั้งแต่ดูเหมือนว่าวิญญาณในบ้านหลังนี้จะยังไม่หมดสิ้น หลังจากเข้ามาได้ไม่นานเขาก็เริ่มเจอสิ่งผิดปกติแบบเดิมๆทั้งลิ้นชักที่เปิดออกเองเก้าอี้ที่ขยับเองได้อย่างน่ากลัวและตู้ไม้ที่โยกไปมาบ่งบอกว่าพลังงานที่นี่ยังรุนแรงอยู่ แต่เดนิสไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่นี่นั้นมีห้องใต้ดินอยู่ด้วยโชคดีที่เขาได้พบมันโดยบังเอิญในครั้งนี้และคิดว่าที่นั่นอาจจะเป็นแหล่งรวมวิญญาณก็เป็นได้มิน่าเขาถึงจัดการไม่หมดสักที แล้วกล้องที่เขาได้เอาไปตั้งไว้ในห้องใต้ดินมันก็เริ่มจับภาพแปลกๆได้ เมื่อจู่ๆที่พื้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยควันสีขาวก่อนที่จะมีพลังงานบางอย่างโผล่ออกมาจากควันนั้นสิ่งนี้ค่อยๆก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างก่อนที่จะพุ่งเข้ามาหากล้องแล้วก็สลายไป แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมารูปร่างแปลกๆก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งโดยคราวนี้ดูออกชัดเจนว่าร่างกายนั้นคล้ายกับมนุษย์กำลังคลานอยู่ในห้องใต้ดิน ที่น่าแปลกก็คือแขนขาของสิ่งนั้นดูค่อนข้างยาวผิดปกติมันคลานออกมาอย่างช้าๆก่อนที่จะแปลเปลี่ยนเป็นควันสีขาวแล้วก็ลอยหายผ่านกล้องไป สิ่งนี้ไม่ได้โผล่มาแค่ครั้งเดียวแต่มันปรากฏให้เห็นอยู่หลายรอบจนเดนิสเริ่มเชื่อว่านี่อาจจะเป็นดวงวิญญาณเก่าแก่ที่สิงอยู่ในห้องใต้ดินมานานนับ10 ปี ครั้งนี้เขาจึงไม่ได้มาเพียงเพื่อสำรวจแต่เพื่อจะหาทางปลดปล่อยหรือขับไล่ให้ดวงวิญญาณเหล่านี้ออกไปผุดไปเกิดสักทีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำสำเร็จไหมนะครับ ขณะที่จอชกำลังดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น คืนอันเงียบสงัดก็ถูกทำลายด้วยเสียงแปลกๆ มันดังมาจากอีกห้องหนึ่ง เสียงนั้นไม่ดังมากนัก แต่ก็เพียงพอจะทำให้เขาขนหัวลุก เพราะในบ้านหลังนี้มันควรจะมีเขาอยู่เพียงคนเดียว ด้วยความสงสัย เขาจึงลุกขึ้นไปตรวจสอบดู พูดทักทายไปตามประสา แต่สิ่งที่ตอบกลับมานั้นก็คือความเงียบ ราวกับอากาศในห้องนั้นได้หยุดนิ่ง ขณะที่กล้องแพนไปเรื่อยๆ ทางห้องที่อยู่ติดกันนั้น ภาพที่เห็นก็ทำให้เขาชะงักในทันที เพราะมันมีรูปร่างสีดำกำลังยืนหันหลังอยู่กลางห้อง เงาร่างนั้นนิ่งสนิทราวกับคนไร้ชีวิต จอชไม่กล้าเข้าไปใกล้มากกว่านี้ เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันบางอย่าง ที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น
Hello?
เขาจึงได้ถอยหลังออกมา และเริ่มมั่นใจขึ้นทีละนิดว่านั่นคงจะไม่ใช่โจร แต่อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่พลัดหลงเข้ามาในบ้านของเขา อย่างว่านะครับ ในต่างประเทศนั้นไม่มีศาลพระภูมิ วิญญาณต่างๆก็อาจจะเข้ามาได้ ยิ่งบ้านบางหลังชอบสร้างกันอยู่ตรงทางสามแพร่ง แฝงเข้ามาสำรวจในสุสานแห่งนี้ เนื่องจากคราวที่แล้ว เขาเจอเข้ากับผีผู้หญิงชุดขาว จึงตัดสินใจกลับมาอีกครั้ง เพื่อดูว่าผีตนนั้นยังอยู่ที่เดิมหรือไม่ เขาใช้เวลาไปหลายสิบนาที ในตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นบางสิ่ง ที่เป็นรูปร่างของมนุษย์กำลังยืนอยู่ในความมืดแบบไกลๆ สิ่งนั้นมีลักษณะท่าทางเหมือนกับกำลังทำพิธีเคารพหลุมศพ จึงทำให้บรรยากาศตอนนี้ชวนขนหัวลุกจนแทบจะหยุดหายใจ
What the hell is that?
แล้วรูปร่างนั้นก็ค่อยๆเดินหายเข้าไปในความมืด แฝงที่สงสัยอยู่ว่านั่นจะใช่ผีตนเดิมหรือไม่ เขาจึงเลือกเดินตามเข้าไปตรวจสอบดู ก่อนที่จะเห็นเข้ากับใบหน้าของผีที่โผล่เข้ามามองเขาอย่างน่ากลัว สิ่งนั้นจ้องมองมา ยิ่งมองนานๆหัวใจของแฟรงก์ก็เริ่มสั่นกลัว เขาทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงตัดสินใจหันหลังแล้วรีบวิ่งหนี คลิปนี้เป็นอีกคลิปที่เคซี่นั้นจำลองขึ้นมา เป็นเหตุการณ์ในคืนที่พ่อของเธอได้เจอกับบางสิ่งจนทำเอาเขาขนหัวลุก วันนั้นพ่อของเคซี่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่ง เมื่อไฟตรงหน้าบันไดบ้าน มันได้กระพริบติดติดดับดับ เขาพยายามจะกดสวิตช์ปิดไฟที่ชั้นล่างแล้ว แต่ก็พบว่ามันยังคงกระพริบอยู่อย่างนั้น ในระหว่างนี้ที่เขากำลังจ้องมองไปที่ไฟตรงบันได ชายแก่ก็บังเอิญพบเข้ากับบางสิ่งที่น่ากลัว เพราะได้มีศีรษะของผู้หญิงที่มีหน้าตาน่ากลัวยื่นออกมาจากประตู ส่วนทางด้านขวาคือศีรษะของบางสิ่งที่มีหัวโล้นโล่งกำลังชะโงกออกมามองเช่นเดียวกัน
It's been flickering on and off all bloody day. I'm like, oh, that's it. Stopped when I come round the corner. What the f those?
ก่อนที่ไฟมันจะกระพริบอีกครั้ง แล้วหัวทั้งสองก็ได้หายไปอย่างเป็นปริศนา นี่แค่เหตุการณ์จำลองนะครับ ยังน่าขนลุกขนาดนี้ ในตอนที่เจอเข้าจริงๆดีนะครับที่ลุงแกไม่หัวใจวาย
What the f those? What the f those? They've gone. Oh, look, there's lights round here.
เมื่อครั้งอดีตเพื่อนบ้านในละแวกนี้ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้าน จนเมื่อเข้าไปตรวจสอบดูก็ต้องตกใจเพราะเจอกับศพเจ้าของบ้านถูกฝังเอาไว้ หลังจากพบศพทุกๆคืนคนที่ผ่านไปผ่านมาก็มักจะได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญเหมือนกับว่าวิญญาณเจ้าของบ้านยังคงรอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับเธอ ชาวแก๊งนี้จึงมารวมตัวกันเพื่อสืบหาความจริงว่าเจ้าของบ้านนั้นเสียชีวิตได้อย่างไรอย่างน้อยๆหากความจริงนั้นถูกเปิดเผยวิญญาณของเธอก็อาจจะไปผุดไปเกิดได้ แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณของเจ้าของบ้านจะไม่ต้อนรับพวกเขาเลยเพราะได้แสดงความเฮี้ยนออกมาโดยการให้เก้าอี้ตัวหนึ่งขยับได้เอง
E aqui neste lugar foi encontrado o corpo de um rapaz em óbito.
Ah.
Entendeu?
Aqui era uma casa? O que que é?
É uma casa, é uma casa.
Só um quarto, só um quarto.
Não, ela faz aqui, ó, faz aqui, ó. Nossa, você tá filmando ali, né? Mas aqui, o André, esse, ó, você tá sentindo? Você tá sentindo a presença de algo aqui dentro?
Eu tô sentindo um vento gelado vindo aí de dentro aí, cara.
Opa, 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 opa! Ah, eu falei, olha aí só a atividade acontecendo. Rapaz.
Cara, eu acho que eu gravei.
พวกเขาจึงพยายามติดต่อดูโดยขอให้เธอนั้นปรากฏตัวก่อนที่จะมีมือมาทาบอยู่ที่บานหน้าต่างจริงๆทำเอาเหล่าชายฉกรรจ์ถึงกับตกใจ ก่อนที่ชายคนนี้จะหันกล้องไปทางด้านหลังแล้วก็พบว่าห้องนั้นมีรูปร่างของผู้หญิงผมยาวรุงรังกำลังยืนนิ่งอยู่ในความมืด เมื่อเธอปรากฏตัวออกมาให้เห็นแบบนี้ก็แปลว่าอาจจะต้องการความช่วยเหลือจริงๆแต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยเหลือเธอได้มากกว่าการสวดส่งวิญญาณได้ยังไง
O meu nome é Ulisses Deadline. Opa, olha lá, olha lá! Não deixa de vocês aqui
Ô, se afasta desse quarto, hein, rapaz. Se afasta disso aí, mano. Se afasta disso aí. Mano. Se afasta disso aí, velho. Liga a lanterna aí, mano. Tá maluco, velho.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ